เออ อ๋อด่านที่นี่เราเคยมาแล้วโอเค อ่ะเราของ
ถ้าเราโดนยานนั้นทับมันจะตายไหม
ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยตัวที่อะไรอ่ะของนก ไม่มา
นกหน้าตาประหลาด
ไม่มาทีวะออกมาแล้ว
ไงมาละ
ใครถือว่าไฟไลท์ถือเลยใครถือ shovel ถือเลย
มันคืออะไรอ่ะพี่ฟู
อีกอันหนึ่งเราไม่รู้อะไรอีกอันนึงไม่คืออะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนประตูอะไรก็ไม่รู้พี่
ไม่รู้ดิ ไป
เอ้ยมันออกซิเจนหรืออะไรก็ไม่รู้พี่เราไม่หายใจ
คืออะไรวะไป ไม่รู้ว่ามันลดราคาก็เลยซื้อมา น่าเป็นของใหม่ด้วยนะ
มันเหมือนเป็นออกซิเจนพี่
เฮ้ยรังผึ้งพี่ข้างหน้า
เดี๋ยวค่อยมาเอาขากลับ
ใช่
เดินอ้อม
เดินอ้อมเดินอ้อม
อ้อมได้ไหมเนี่ย
ได้นะ
อ้อมได้อ้อมได้ ไม่ถ้าตอนเนี้ยซึ่งมันยังไม่ค่อยนี่เว้ยซึ่งยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ๋อ
เพื่ออะไรวะ
<laughs> ตกใจเสียงเลย
เพื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
ตรงไปแล้วก็ แบบเบลอๆ
<laughs> เก็บไว้เอาไปขายอะไรมันบุย ไปทางไหนก่อน
ทางไม่มีประตูอ่ะ
ตัน
โอเค
หายไปไหน
เฮ้ยเดินเดิน เดินเดินกันอะคอยดูข้างหลังเลยนะเพราะว่าไอ้ตัวเด็กอะไอ้เด็กเคนน่ะ ไอ้เด็กเคนอะมันจะตามมาข้างหลังแบบเงียบๆเลยเว้ย บางทีอะ พี่ดูคลิปฝรั่งอะเย็ดเข้แม่งแบบ คือเหมือนประมาณว่า
เจอของใหญ่
โอเคทางตันทางตันเข้ามาข้างล่าง แต่ไลท์มีอันเดียวเหรอใครมีอันหนึ่งวะ
พี่บูมถืออยู่อีกอันหนึ่งอ่ะพี่
เออ อันนั้นมาแทน
โอ้ทางนี้หมอกพี่
โอเค ไอ้บูม
ทางพี่บูมอ่ะ
กูไปช่วยละ
นี่มีประตู
ยังไงคะแนน
ไม่มึงต้องแบ่งโชว์ไว้ให้ทางแทนอันหนึ่งเว้ยถ้ามึงจะแยกอ่ะ มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ฟังฟังตามเลย
ระเบิดวะน่ะกลางห้องเลยนะ
ไม่ ใช่อันนั้นระเบิด
ถ้ามีระเบิด
เฮ้ยเรา
มันอาจจะมีจอห์นนี่ก็ได้นะระวัง
อย่าลืมอย่าลืมจำทางเลยนะไอ้เหี้ย เรามาอย่างนี้นะ ดูหลังกันไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย ดักเคนมันพี่ดูคลิปฝรั่งอะเหมือนว่ามันเป็นมันเป็นทางแบบระเบียงอะระเบียงกับหากันนะ
อ๋ออันนี้ทางกลับเราอ่ะพี่
แล้วแบบมัน
ออกพี่บูมอย่าไปเลย
อันนี้ทางกลับ
งั้นต้องไปทางระเบิดแล้ว
ทางนี้ไม่เหรอทางนี้ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยนี่ เฮ้ย
ของใหญ่
ใครหายไปวะไอ้บูมหาย
นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
กุญแจ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
มันมีทางไปพี่บูม
มีปะไม่มีหรอ
อ๋อ
อ่านแล้ว
เจอกุญแจ
ที่ทางนี้ไปได้ตลอด
เออทางโน้นอะไปปะ
ไปได้อีกพี่ทางเนี้ย
หน้าระเบิด
นี่เป็นประตูนี่เป็นประตู เปิดได้ปะ โอ้โหเหี้ยสามทางเลยเหรอ
เฮ้ยเราเจอทางออก เราเจอทางออก เราเจอทางออกนี้
หมอก
อันนี้ทางตัน
เราเจอทางออกเราเจอทางออก
เฮ้ยเจอของหนัก
ของพี่เจอของ
ของหนักสองคนแล้ว
เดี๋ยวผู้เบสแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
ครับ ทางนี้ทาง
โอ้ยระเบิด
เอาไงพี่กลับไหม
ทางนี้เป็นระเบิดกลับ เฮ้ยผู้เบสไปไหนแล้ววะ
ก็อยู่ตรงไอ้ของ
อ๋อถึงไปแล้ว โอเคไป
สองคนนั้นไปไหนเขาบอกเขาเจอทางออกอีกทางหนึ่งอะ เอาทางนี้พี่สุพี่บูมมัน
พี่สูงนี่
อ๋อนี่ไงทางออกอีกทาง
ทางออกอีกทางไหนวะ อันนี้แฮก
พี่สัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอก
เอา
เดินอะไรสักอย่างเนี่ย
หมาอยู่ข้างนอกเอาไง
ต้องย่อ
อ่ะย่อ
ไม่ดี
เฮ้ยแต่หมามันจะ
เดี๋ยวกลับ
ไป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 
เราเดินย่อได้แล้วนะหมา
ไม่อยู่ทางซ้าย
ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมา
ต้นไม้เปล่าเนี่ย
เออมันคือตัวต้นไม้
เฮ้ยหนี
หมาก็มีพี่หมาก็มี
ไททันปะเนี่ย
ถอยแม่ถอยแม่มัน
อย่าให้ตัวใหญ่เห็นน่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เก็บวางเก็บเข้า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 
กูหายไป
เวทตาย
โอ้
ไม่ได้
ไม่น่ามาทางนี้เลย ไปกลับทางเดิม
เฮ้ย
จะตายไหมเนี่ย
นั่นดิพี่จะเอาไปเอาของเหรอ
ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่ ถ้าพี่ไม่กลับมา อ่า
<laughs>
กูเวทถืออะไรบ้างอ่ะกูเวทถืออะไรบ้างอ่ะ
คือไอ้เนี่ยอันใหญ่ๆเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ได้อะไรอีก
น่าจะอันเดียว
งั้นไปเลยแทน
โชเวลอยู่ที่ซุงมีคนเดียวเหรอพี่
ใช่มีคนเดียว
มีอยู่ที่พี่อันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แทนเราต้องหาทางกลับเรากลับแบบนี้ไม่ใช่เหรอทางซ้ายเปล่า
ใช่เหรอ
เรามาจากซ้ายไม่ใช่เหรอ
น่าจะซ้าย
ไม่
เอ้าไปไหนกันแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเอาแทนไปไหนแล้ว
แทนไปไหน
กำลังกลับไปกำลังกลับไปเดินมาดูทางเฉย
มาเร็ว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 ไม่ต้องดูแล้วเราดึกแล้วมืดแล้วข้างนอกอ่ะ ทางไหนวะ
ๆใช่ทางนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจ เราเดินมั่วไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ทางออกอีกทางหนึ่งอะพี่
ไอ้บูม แทนค่อยๆเดินอ่ะ ยานอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นดิ เดี๋ยว พี่ไปทางนั้น
อุ้ยทุ่มแล้วเนี่ย ไหนนู่น
ขี้ขวาเลยบูมไปไหนอะแทน พี่ว่าไม่น่าใช่ทางนี้แน่เลยว่ะแทน
ทางนี้หรือเปล่าขึ้นเขาเลย
เหมือนจะไม่ใช่ว่ะเพื่อน ไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่ว่ะแทนพี่ว่าเราต้องไปทางซ้ายเว้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห ดูด
ดินดูด
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยกู
โดนดินดูด
นะ
ไอ้เหี้ยโดนโคน
ไอ้เหี้ยบูมไปไหนอีกแล้ว
ดูด
ไอ้เหี้ยบูมไม่เดินตามหลังเรามาแทน
กำ
โดนโคนดูดไปแล้ว
มันอะไรบอกอะไรดินดูดดินดูดเหี้ยมันก็ไม่รู้
อ้าว
แทนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ข้างหน้าพี่เนี่ย
หลงทางข้างนอก
อ๋อ
เห็นไหมเราต้องไปทางซ้ายเว้ย
เจอทางแล้วมั้ง <laughs> พี่สุกโดนพี่บูมโดนโคนดูดรู้สึกไงบ้างพี่
แล้วด่านแม่งโคตรจะกว้างเลยเหรอวะ
มันอยู่ได้ถึงกี่โมงอ่ะ
เที่ยงคืน
แสงไฟข้างหน้า
เฮ้ยแสงไฟ
ยานปะ เอ้ยไม่ใช่ยานเราต้องกลับไปพี่ ทางนี้ทางนี้
นั่นมันเมนแทนนี่
ฮะ
เออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วแทนใช่ป่ะ ใช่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 
ใช่ใช่ทางนั้น
โอ้โหก็ยังรอดกันได้นะ
เอ้ย4 ทุ่มแล้วแทน ไอ้เฮีย
อืมพี่บูมตายพี่ เขามองเท่งไปแล้วสองคนพี่
เฮียบูมตกเหวตายห่าแน่เลย
พี่บอมเปิดให้แทนมันบอกไอ้แทนมันเปิดหูฟังดิพี่
สายดูด
แทนใครมาวะ
ฮะไหน
ไม่ในห้องเราอะ เพื่อนแทนมา
อ๋อไอ้บาวไงพี่
อ๋อ
พี่สุ พี่บูมโดนสายดูด พี่บูมโดนสายดูดมาเนี่ย
โดนสายดูด
มีทรายดูดด้วยเหรอ
ดีพี่ระวังด้วย
ตกเหวตกเหวหรือเปล่า
ไม่ใช่ตกเหวพี่มันเป็นทรายดูดเลย
ไม่ต้องเห็นไปดูด
แล้วไปโดนได้ไงวะ
เอี้ย
เดินตามหลังกูมาแท้
<laughs>
กูงงเลย
หลุดเส้นทางว่ะหลุดเส้นทางพี่
ไอ้เหี้ย